ครับ สวัสดีครับ ผม ไอทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play วันนี้ผมมาทำคลิปเป็นแนวทางของการ ผ่านจุดอันตรายตรงนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะฮะที่เราจะต้องเตรียมคือ ปืนลูกซองนะครับผม แล้วก็ปืนที่ใช้กระสุนเฟรมราวนะฮะ แล้วก็ปืน แฮนด์กัน ผมเตรียมกระสุนธรรมดาไว้ในรังเพลิงแล้วก็มี เอ็นอาร์ในการมาด้วยนะฮะ มียาสักสองขวด แค่นี้ก็พอแล้วครับ เริ่มแรกก็ ไปนี่เลยครับ ใช้ปืนลูกซองยิงเดี๋ยวนะ ผมเตรียม เอ็น อาร์ ในการไว้ เรียบร้อยละโอเค พร้อมลุยละ ผมใช้ปืนลูกซองก่อนนำร่องนะฮะ แล้วก็ปืนธรรมดานะ ยิงจนกว่ามันจะพัง แตกแล้วครับ เข้าไปเลยครับ เรียบร้อย โอ้โห ยังมีโผล่หลอนๆให้เห็นเลย โอเค รีโหลดไป เอา โอเค เอาตัว เคลียร์ปริศนามาด้วย เพราะเราจำเป็นต้องเข้ามา ตัวนี้ต้องมาเปิดประตูตรงนี้นะครับ เพื่อในการง่าย ในการที่ต้องไปแก้ปริศนานะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลำบาก บางคนอาจจะไปทางนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ฝ่ารัง รังต่อรังแตนรังอะไรสักอย่างเนี่ย เราวิ่งไปเลยนะครับ วิ่งฝ่าไปเลยครับ นะฮะ เขาจะจับเราจะไม่ได้หรอก มาถึงก็ เคลียร์ปริศนาเลยครับ เออโอเคจบ พอเคลียร์ปริศนาเสร็จเข้ามาเลยครับ
Fuck, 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 fuck! Jesus, fuck!
ตะขาบเพียบ อ่าเรารอดได้มาละเราวิ่งไปเลยครับ ลงไปข้างล่างเพื่อไปเอา ที่ขัน หมุน เอาสะพานขึ้น ไป ลอกบนสะพานครับ ตรงนี้รอหน่อยนะครับ ในระหว่างรอเราก็เตรียมรีโหลดกระสุนไว้รอเลย สิ่งต้องเตรียมมีอะไรบ้าง มีแค่นี้นะครับ โอเค แง้มหน่อย ให้แกไปก่อน ไปข้างนอกนี้เตรียมเป็นกระสุนธรรมดาไว้ก่อนนะครับยิงพวกผึ้งอะไรเนี่ย แกไปแล้วก็ไปเลย เราวิ่งมาเงี้ยหน่อยฮะ ตั้งตั้งหลักแล้วก็คอยยิงแมลงพวกนี้ ตายหนึ่ง สอง โอเค เคลียร์ตัวปัญหาแล้วครับทีนี้ก็เก็บกระสุนเฟรมลาแล้วก็หมุนได้เลยครับ ก็ไปเอากุญแจ นะฮะกาลงท้ายเก็บด้วย อ้าว ของเต็มเฉย โอเค เรียบร้อย กินสมุนไพรเป็นหนึ่งต้น <laughs> มันแทบไม่มีช่องจะเก็บของเลย เออะไรหนึ่งนัด เอ็นหาหนึ่งกันโอ้โห เหลือฟรีซึ่งหนึ่งนัด โอเคมีแค่นี้แหละครับ ลุยเลย ไม่ต้องสนใจอะไรเราออกมาวิ่งมาเลยครับ ยังไงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วก็ไปเลย เรามาจบปัญหาก่อน เรามาเคลียร์กันตรงนี้ เรามีของพร้อมลุยละ สิ่งที่ต้องเตรียมก็ แล้วแต่คนจะจัดว่าจะวางปืนไว้ตำแหน่งไหนนะครับผมรีโหลดกระสุนไว้ละ เป็น เอ็น ฮา กันได้ใช้แน่ เรามี เฟรมราวแล้วก็มีช็อตกัน อ่าสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมคือใช้ตัวนี้ไปก่อนเลยนำร่อง ยิงแค่นัดเดียวก็พอครับ จากนั้นใช้ลูกซองแล้วตามด้วย ปืนธรรมดาครับ อ่า
All right, you little.
ตามด้วยธรรมดาแล้วกระสุนธรรมดา นะฮะเรียบร้อยครับ ยิงตรงช่องว่างก็มีเห็นไหม <laughs> แค่นะครับจบแล้วครับ เพราะว่าเราต้องเอากระสุนเฟรมราวเนี่ยไว้ใช้ในจุดอื่น โอเคนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ